ครับผมอ้าวมาดูภาพของตลาดหน่อยครับว่าเราจะวางกลยุทธ์กันแบบไหนอย่างไรเชิญได้เลยครับ
ค่ะอ่า ค่ะเป็นยังไงเอ่ย
ครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับเราก็ยังมองเป็น sideway นะครับเพราะว่ายังรอติดตามเรื่องของประเด็นใหม่ๆนะครับอย่าง
ค่ะ อืม
อย่างของทางเฟดเนี่ยเราก็มองว่าอ่ะอาจจะต้องรอเรื่องประเด็นลดดอกเบี้ยให้ชัดเจนหน่อยตอนนี้มีนาเนี่ยอาจจะไม่ลดอาจจะไปลดช่วงพฤษภานะครับส่วนประเด็นลดดอกเบี้ยในบ้านเราเนี่ยกับกนง.ก็อาจจะต้องเป็นช่วงของครึ่งปีหลังเป็นหลักนะครับแปลว่าครึ่งปีแรกเนี่ยตัว
ค่ะ
Drive Engine จริงๆก็คือจะมีแค่ตัวท่องเที่ยวนะครับแล้วก็เป็นตัวของ
อืม
Easy e-Receipt นะครับซึ่งกำลังจะหมดในสัปดาห์นี้ด้วยนะครับ Easy e-Receipt ก็กลายเป็นว่าตัวที่จะมาหนุนเนี่ยค่อนข้างน้อยหรือ Digital Wallet ก็อาจจะต้องรอนิดนึงนะครับก็กลายเป็นว่าอาจจะต้องไปหาหุ้นที่งบอาจจะดีนิดนึงหรือว่าในอนาคตอาจจะดีแล้วตอบรับข่าวร้ายไปแล้วนะครับ
อืมครับผมอ้าวนะฮะวันนี้แนวรับแนวต้านต่างๆเชิญเลยครับหุ้นน่าสนใจ
ค่ะ
ครับผมวันนี้แนวรับหนึ่งสามแปดศูนย์นะครับแนวต้านมีหนึ่งสามเก้าเจ็ดนะครับก็เกือบเกือบ
เชิญครับ
พันสี่ร้อย นะครับวันนี้เราก็มองว่าดูจาก sentiment เชิงเทคนิคด้วยแล้วก็ดูจากข่าวด้วยเนี่ยน่าจะค่อยๆซึมมากกว่านะครับก็อย่าหลุดหนึ่งสามแปดศูนย์นะครับถ้าหลุดก็อ่ะอาจจะเริ่มกลับสู่แนวโน้มขาลงได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืมค่ะ
ครับผมหุ้นที่น่าสนใจครับ
ครับพวกนี้น่าสนใจเป็น เอ็น อี อาร์ นะครับเราก็มองมุมมองบวกไตรมาสสี่เนี่ยแล้วก็ปีหน้าจะเติบโตต่อเนื่องนะครับหลักๆเลยก็คือมีออเดอร์ที่เพิ่มขึ้นจากไตรมาสสามที่ถูกเลื่อนส่งมอบนะครับแล้วก็ราคายางก็ฟื้นตัวขึ้นมา หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับก็ทำให้ Gross Profit Margin เนี่ยมีแนวโน้มเติบโตได้ดีนะครับเราก็ปีหน้าก็คาดปริมาณการขายในปีหกเจ็ดก็จะเพิ่มขึ้นจากเดิมด้วยนะครับจาก ห้าแสน ตันเป็น ห้าจุดหนึ่ง แสนตันนะครับแล้วก็เซ็นสัญญากับลูกค้ารายใหม่เรียบร้อยตัวนี้เราก็มองน่าซื้อเก็งกำไรได้ก็เก็งได้ทั้งไตรมาสสี่แล้วก็ปีหน้าด้วย อัพไซด์มีอีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับแนว
อืม
ราคาเหมาะสมอยู่ที่ หกบาทสิบสาม
ครับ
ค่ะ
หกจุดหนึ่งสาม บาทนะครับ
อือฮึอีกตัวหนึ่ง
อืมเอ็น
ครับผมอันนี้สำหรับ
ครับ
เอ็น อี อาร์ อีกตัวหนึ่งชอบตัว BGRIM นะครับตัว BGRIM เนี่ยก็คือเป็นกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับก็หลักๆเลยค่า
อืม ค่ะ
เอฟ ที เนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นไตรมาสสี่กำไรอาจจะทรงๆตัวหรือหดตัวนิดหน่อย คิว ออน คิว นะครับแต่ไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองเนี่ยน่าจะเริ่มดีขึ้นเพราะว่าค่า เอฟ ที ก็เริ่มปรับตัวขึ้นนะครับข้อแรกข้อที่สองเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวต้นทุนก๊าซก็มีโอกาสที่จะอ่อนตัวลง นะครับอันนี้ก็คือที่อ่อนตัวลงเพราะอ่อนตัวลงตามอ่า แอล เอ็น จี ด้วยแล้วก็ตัวปตท.สผ.เนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะปรับ เขาเรียกว่า ขุดเจาะตัวแหล่งเอราวัณเพิ่มเติมปริมาณการผลิตจะออกมามากขึ้นแล้วราคาก๊าซก็จะถูกลงด้วยนะครับก็ได้เป็นตัวหนุนต่อกลุ่มโรงไฟฟ้าเลยนะครับ
ครับผมโอเคนะฮะเมื่อกี้แนวรับแนวต้านเป็นยังไงนะฮะ
ค่ะ อ่า
ครับผมก็สำหรับ เอ็น อี อาร์ นะครับ เอ็น อี อาร์ แนวรับให้ ห้าบาทยี่สิบ แนวต้านมี ห้าบาทเจ็ดสิบ นะครับ
ค่ะ
สำหรับ B-Grim แนวรับให้
บีกริม
ยี่สิบแปด นะครับ แนวต้านมี สามสิบถึงสามสิบเอ็ด บาทนะครับ
ครับผมอ่ะ
ค่ะ อ่า
มีเวลานิดหน่อย
ค่ะ คำถามนะคะ A
<laughs> สองคำถาม
เอ เอ วี ค่ะ อ่า เป็นยังไงบ้างคะ เอ เอ วี
AAV นะครับ AAV ก็ยังเลี้ยงตัวข้างแนวรับให้ สองบาทยี่สิบหก แนวต้านมี สองบาทสี่สิบถึงสองบาทห้าสิบ นะครับ ก็ได้ผลดีจากการเปิดเมืองด้วย แต่ว่าของคนจีนเนี่ยก็เหมือนอ่าพวกสายการบินอาจจะได้ผลประโยชน์น้อยกว่าโรงแรม หรือว่าได้ประโยชน์น้อยกว่าในส่วนของตัวท่าอากาศยานนะครับ พวกนั้นเขาจะเป็น
อืม
fixed cost พอปริมาณคนขึ้นเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ break even เร็วกว่านะครับ
ค่ะ
ครับผมอ่ะ
อืม
ประมาณนี้ก่อนก็ได้นะครับคุณภูมิเดี๋ยวมีประชุมต่อนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับคุณภูมิครับ
ค่ะ <laughs> ขอบพระคุณค่ะ
ยินดีครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ